สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมอยากจะพาทุกคนมาดูโปรเจกต์บอร์ดเกมสุดยิ่งใหญ่ของคนไทย Barbaric ครับ Barbaric เป็นบอร์ดเกมแนวโลกล่มสลายอีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับโลกที่ล่มสลายนะครับ แล้วก็เหล่าสัตว์ก็ได้กลายพันธุ์ไปเนาะ เป็นเกมแนวต่อสู้ ผมใช้ว่าต่อสู้ยึดพื้นที่ป่ะ แล้วก็มีมีสองเป้าหมายแล้วกันเนาะที่จะเข้าไปช่วงชิงเอาแหล่งพลังงาน หรือว่ากำจัดศัตรูออกไปจากกระดานนะครับ ที่โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างจะน่าชื่นชมและภูมิใจของคนไทยมากเลยนะผมพูดตรงๆ ผมรู้สึกว่าดีนะครับที่แบบว่าคนไทยเราได้ทำอะไรแบบนี้เนาะทำอะไรที่มันใหญ่ๆ มันเจ๋งมากเลยเนาะแต่ว่าเรื่องเรื่อง gameplay อะไรเนี้ยผมขอข้ามๆไปก่อนเลยกันนะฮะเดี๋ยวผมขอออกตัวก่อนนะ ผมอ่ะเป็นคนลูกค้าคนที่ สี่สิบ กว่าของโปรเจกต์นี้เลยนะ ฉะนั้นผมจะพูดอะไรหลังจากนี้เนี่ย ผมก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งนะครับ แต่ก็อยากจะมาเล่าในมุมมองของผมหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงรู้สึกยังไงกับโปรเจกต์โปรเจกต์นี้แล้วกันนะครับหนึ่งเลยนะครับโปรเจกต์เอ่อ Barbaric เนาะในในโปรเจกต์ Kickstarter เนี่ยก็คือมาในรูปแบบภาคหนึ่งกับภาคสองมาพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าด้วยวิกฤตโควิดเลยกันเนาะผมก็เลยรู้สึกว่าเออก็ก็ดีสั่งครั้งเดียวเนาะส่งทีเดียวนะครับ มี Stretch Goal ที่มาแบบรายวัน เพราะว่ายอดไม่ถึงที่จะดันแบบรายยอดเลยกันเนาะก็ถือว่าน่าเสียดายครับ แต่ว่าผมว่าก็ดี เพราะว่าไหนๆพี่เขาก็คิดกันมาแล้วนะครับ ก็ทำทำแจกออกมานะครับ มีตัวละครใหม่ มีพวกเครื่องจักรใหม่ๆนะครับ มาตลอดเลยนะครับ ซึ่งผมถือว่าดีนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ โปรเจกต์เนี่ยมีความคุ้มค่านะครับ เพราะว่ามีของอะไรใหม่ๆมาให้เราตลอดเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นโปรเจกต์นี้ครั้งแรกเลยก็คือเหล่า miniature ครับพูดอย่างนี้ก่อนนะเหล่า miniature เนี่ยตรงเนี้ยค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ คมชัดรายละเอียดดี ผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็น prototype หรือเปล่า แต่ว่าพูดตรงๆว่ามันดีนะครับ ใหญ่สวยดูดีนะครับ แต่ว่า แต่ว่าผมมีแต่ผมมีแต่เสมอนะฮะ <laughs> เรามาพูดถึงความเป็นจริงกันเถอะหนึ่งเลยนะครับ ผมต้องขอพูดก่อน ผมว่าชมอะชมเยอะแหละ ต่อไปนี้มาเป็นความรู้สึกจริงๆกันบ้างดีกว่า เกมนี้เป็นเกมแนวผสม ผสมตัวละครพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็คือเราจะมีตัวละครหลักเป็นตัวด้านซ้าย แล้วก็เป็นยานของเราตัวด้านขวาเนาะ เอามาผสมประกอบกัน ประกอบกันเป็นกระดานหลัก นี่นี่แบนรูปนี้ รูปนี้ รูปนี้ เห็นไหม รวมกันนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดเนาะ ใช้การ์ดมาเล่น ผมขอข้าม part ไอ้ การเล่นแล้วกัน เพราะเกมนี้เป็นเกมแนวใช้การ์ดนะครับ ใช้การ์ด แล้วก็มาเกี่ยวกับฟังก์ชันตรงกระดาน Double Layer Board นะ หนึ่งเลยผมรู้สึก ผมรู้สึกผมไม่ชอบตัวละคร ผมพูด ผมขอพูดเลยผมไม่ชอบ ไม่ชอบดีไซน์แบบสัตว์มาเป็นคน ผมไม่ชอบพวก furry ครับ แต่ว่าผมก็มาคิดคิดดูว่า ผมไม่ชอบขนาดนั้นจริงๆหรอ ผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ทุกคนเคยดูซูโทเปียไหมครับ ผมชอบซูโทเปีย พูดงี้เลย ผมชอบซูโทเปียมาก ฉะนั้นผมว่าปัญหามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ ผมไม่ได้ชอบ furry ขนาดนั้นนะผมรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกตะขิดตะขวงใจกับการออกแบบตัวละครเลยกัน ผมพูดแบบนี้ดีกว่าเนาะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสันทัดในตัวละครบางตัวแล้วกันเนาะ อย่างเช่นตัวเคลเนี่ยผมชอบนะครับ ผมชอบตัวนี้นะ น่ารัก เท่ดีนะครับ ของจริงก็สวยนะครับ miniature คมกิ๊บเลยฮะ อันนี้พูดถึงดีไซน์เนาะ แล้วผมขอจะพูดผสมเกี่ยวกับบอร์ดไปด้วยนะครับ บอร์ดตัวบอร์ดตัวละครเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันรกไป ผมรู้สึกมันรกมากเลยนะฮะ ส่วนตัวผมนะ บอร์ดตัวละคร บอร์ดของตัวยานอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยนึงนะครับ เยอะในที่นี้ไม่ใช่ไม่ได้เชิงว่าตัวหนังสือนะ ผมรู้สึกว่ามันมันมีบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันรกตาไปหน่อยนะครับ แล้วก็ปัญหาที่ผมเห็นตอนผมเห็นเกมจริงๆ เลยก็คือการ์ดครับ การ์ดนี่การ์ดการ์ดทุกคนเห็นไหมการ์ดผมซูมโง่ๆให้ดูนะ การ์ดตัวหนังสือเล็กมากของจริงอะตอนที่ผมไปเห็นแล้วผมรู้สึกแบบโอ้ถ้าจะเล็กขนาดนี้นะ บางบางผมเข้าใจว่า การวางตัวหนังสือน่ะ เหมือนกับว่าพอมันมีอาจจะบางอันมีหลายแถวใช่ไหมฮะเขาเลยต้องทำไซส์เดียวกันหมด แต่พอบางใบมันมีแถวเดียวอะแบบว่าไม่ได้ใช้อะไรแท็กเยอะอะไรอะตัวหนังสือมันก็ดันเท่ากับไอ้ตัวเทคเยอะๆอะมันทำให้ตัวหนังสือเล็กครับเพราะเล็กมันอ่านยาก อ่านยากครับ แล้วก็เอออย่างที่บอกไปครับผมมีปัญหาแค่กับตัวละครนะ แต่ว่าพวกยานเนี่ยโอ้ผมยกนิ้วให้เลยนับถือครับเท่ทุกอันเลยอะยานเท่ทุกลำเลยนะ มีไม่กี่ลำมั้งที่ผมไม่ชอบแต่ว่ายานมันสวยทุกอันเลยนะ ผมก็ชื่นชมคนออกแบบจริงๆนะ แต่แบบว่าตัวละครเนี่ยผมก็แบบไม่รู้ อันนี้ความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับ บางท่านอาจจะไม่เป็น บางท่านอาจจะชอบนะ ส่วนตัวผมผมแค่ไม่ชอบคนเดียวของผมเนี่ยแหละฮะ อย่าอะไรกับผมเลยฮะไปแอมเบอร์อย่างเงี้ยผมไม่ชอบเลยอะผมรู้สึกแบบ รู้สึกแบบไม่ไม่โอเคอะผมรู้สึกแบบเหี้ยเออยานสวยครับ นกอย่างเงี้ยคีระอย่างเงี้ยเออแบบ อืม ไม่รู้อะไม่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 รู้สึกว่ามันเท่อะครับ ผมรู้สึกมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลไงไม่รู้ เออยานสวยครับ หมาแบบ ไม่รู้ดิ ไม่ชอบอะแค่เราไม่ชอบเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่ไม่ชอบอะเออยานสวยครับ เออเนี่ย แล้วก็ตัวตัวบอสหลักของกล่องแรกเนาะ เมื่อกี้จะเป็นตัวละครของกล่องแรกนะครับ นี่คือบอสหลักของกล่องแรกก็ถือว่าเท่มาก ใหญ่มากนะครับ ไซส์กระป๋องโค้กอะ คือแม่งโคตรใหญ่เลยครับพูดอย่างนี้เลย ใหญ่มากครับ พอมันใหญ่ขนาดเนี้ย ผมก็รู้สึกว่า เออ เขาดีนะ ที่เขารู้ว่าเขาตัวเองอะทำอะไรอยู่ แบบว่าในโปรเจกต์เนี้ยของทาง Hexa House เนี่ยนะครับ แบบว่า เออ ก็ดีเนาะ เขา เขารู้ว่าทำอะไรอยู่ คือเขาขาย miniature ครับ อืม ผมรู้สึกงั้นนะ ขาย miniature ครับ miniature ใหญ่สวยครับ แล้วก็เนี่ยกระดานกลาง กระดาน เอ่อ กระดานตัวบอสใช่ไหม กระดานบอสเนาะ แต่น่าเสียดายผมรู้สึกว่าบอสเนี่ยน่าจะมีสักตัว พอมีตัวเดียวแล้วผมรู้สึกแบบน้อย น้อย อยากได้อีก เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า อยากได้อีกนะ ผมชอบนะ บอสเท่มากเลยครับ ออกแบบดีมากเลยนะ แต่บอสเนี่ยน่าจะมีสักตัวครับ มันเหมือนกับว่าพอได้กล่องหลักมากล่องหลักมีบอสตัวเดียวแล้วแบบ เราก็ต้องเล่นกับไอ้บอสตัวเดียวเนี่ย ถ้าคุณก็เหมือนกับว่า ถ้าสมมุติว่านับว่าบอสเป็นการเล่นหนึ่งครั้งอะ ก็เหมือนกับว่าเราต้องเล่นครั้งเดียวป่ะ จะมาบอกว่าเออผู้เล่นเนี่ยมันต้องมาผสมกับไอ้ตัวนี้ตัวนี้นะ มันเกิดความผสมที่หลากหลาย ผมก็ถ้าจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีบอสตัวเดียวป่ะ อยากได้อีก ผมพูดอย่างนี้เลยนะ อยากได้อีก แต่ว่าโอเคครับ ต้องลองเล่นดูก่อน ผมก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองเล่นนะ เพราะว่าตอนไปก็ได้แต่ดูคนอื่นเล่นนะฮะ ก็แต่ว่าบอสใหญ่น่าประทับใจจริงๆครับ ใหญ่ดีครับ ใหญ่ดี มินเนี่ยนนะครับ อืม นี่ก็เป็นกระดานหลักนะครับ ที่ผมชอบนะ การออกแบบกระดานนะครับ ชอบมากเลยนะ ชอบชอบชอบนะครับ มี Turn Order Token อ่า มีของเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ แต่ทุกคนเห็นไหม การ์ดตัวหนังสือเล็กอะ ผมว่ามันเป็นปัญหานะ การ์ดตัวหนังสือเล็กนะครับ แต่ก็เออ ผมไม่รู้หรอก เดี๋ยวรอเป็นภาษาไทย ฟอนต์อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าในนาทีนี้ผมรู้สึกแบบ ผมพูดตรงๆการ์ดเป็นตัวหนังสือเล็กครับ แต่ทุกอย่างทำดีมากเลยครับ ของแบบเยอะจัดๆเลยครับ แต่บางทีของเยอะก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ และนี่ก็คือภาคสองต่อนะครับ Into the Jungle เนาะ Into the Jungle เนี่ยก็จะเพิ่มระบบทีม ทีม เพิ่มทีมขึ้นมาคือทีมสู้กับทีม แล้วก็เล่นได้หกคนนะครับ ที่แบบ เออ ก็ดีครับ ดี ผมว่าเจ๋งเลยนะ อัปเกรดแบบนี้เนาะ ในกล่องหลักเนาะ ก็จะมีเหล่านกที่ผมรู้สึกแบบ แย่ ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์เลยอะ ไม่รู้ว่าทำไม ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ชอบ ไม่ชอบ โอ้ กบเท่ครับ สวยเลย อ่า วูเทคโคเนี่ย มันเป็นตัวละครแบบวูคองเนาะ ส่วนหัวคงที่เราเห็นเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยลักษณะของความเป็นลิงอะครับ มันก็มีความเป็นมนุษย์อยู่แล้วเนาะ ผมก็เลยรู้สึกว่าธรรมดานะ เท่ดีครับ ผมชอบ อันนี้เท่ อันนี้ของจริงผมเห็นอยู่นะ อันนี้ อันนี้สวยเลย ผมชอบนะตัวเนี้ย นี่คือหนึ่งในปัญหาที่ผมไม่ชอบ ผมรู้สึกไม่ชอบตัวละครที่เป็นแบบ มันเป็นค้างคาวอะครับ ค้างคาวที่แบบ ค้างคาวมีหน้าอกเหรอ มันดูแบบไม่ค่อยโอเคอะ ไม่รู้อะ ไม่ ไม่ มันควรจะเป็นแบบนี้เหรอ <laughs> ไม่รู้ เออ ข้ามไปเถอะเนาะ อันนี้ก็เป็นปลากระเบนนะครับ เป็นกระรอกเนาะ เอ่อ อันนี้ผมชอบนะ น่ารักดี แล้วก็นิยานปลาปักเป้านะครับ ก็ดีครับ แล้วก็บอสนะครับ บอสก็เป็นแบบ โอ้ เป็นปลาไหลไฟฟ้าใช่ป่ะ นี่ก็สวยดีนะครับ นี่ก็ดีครับ ทำออกมาดีเลยนะ นี่ก็มีเหมือนกับกล่องหลักแล้วกันนะ เสียดายครับ อยากให้มีอีกนะ แต่ก็แน่นอนครับ ใหญ่เบิ้มเลยครับ ตอนนั้นผมเห็นนะ ของดีครับ ของดี ชอบเลย สุดยอด แล้วก็แมปที่ดีไซน์เป็นแนวสามเหลี่ยมนะครับ ก็โอเคครับ ถือว่าดีนะ เหมือนเดิมครับ เหมือนกับกล่องหลักเลยนะครับ แล้วก็กล่อง Set Go นะครับ ของ Expansion นะ ที่ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบอะ ผมรู้สึกแบบ มันไม่ใช่อ่ะ ไม่รู้สิ มันไม่ใช่อ่ะ รู้สึกแบบ มันไม่ได้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ข้ามไปดีกว่า ผมไม่อยากจะพูดเลย อันนี้เยอะ เออ เนปจูนเนี่ย ผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบยานลำนี้ อ่า เลไออัลเฟโดที่เหมือนกับดีไซน์เลโกลัสแบบนี้ก็ ก็ดูดีนะครับ ดูเหมือนคนใส่หน้ากากกวางดิ ผมว่าผมมองมันแบบนั้นก็ได้นะ แล้วก็ Gemini Gemini นะครับ ตัวนี้สวยครับ เท่เลย ผมชอบนะ แล้วก็ component อื่นๆนะครับ ที่จะได้จากกล่องนะ แล้วก็ใช้บริษัทเดียวกับ E-Star นะครับ ที่ผลิตเรา Awaken Realms อย่างนี้ใช่ป่ะ ก็คุณภาพดีแน่นอนนะครับ คมดีนะครับ เนี่ย ไซส์มินิ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะ ของจริงมันก็ดูอลังการดีนะครับ กลางแล้วแบบ โอ้โห อลังการแน่นอนนะ ของเยอะ ของแน่นนะฮะ ผมว่าทำมาได้เห็นภาพชัดดีนะครับ ดูดีเลยนะครับ เนี่ยเห็นเลยว่าต้องทำยังไงนะครับ เอาตัวละครมาประกบกับยานนะครับ แล้วก็เอามาเล่นอย่างนี้ใช่ป่ะ ผมว่าโอเคเลยนะ ทำดีเลยนะครับ มี เอ่อ มีการสำรวจ มีการโจมตีกันใช่ไหม exploit มีการสำรวจนะครับ มีเอาของนะครับ แล้วก็เนี่ยมีเรียนรู้ skill การ์ดนะครับ เพิ่มประสบการณ์เลยเนาะ โจมตีศัตรูนะครับ ทำโปรเจกต์หน้าโปรเจกต์มาได้น่าชื่นชมจริงๆครับ เห็นภาพมาก เห็นว่าได้อะไรได้อะไรอย่างงี้เนาะ ทำดีมากเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ ผมขอนับถือจริงๆนะ เนี่ยก็รู้ว่าทำวางแผนมาดีนะ ผมชื่นชมจริงๆนะ เป็นโปรเจกต์คนไทยที่น่าชื่นชมมากเลยนะครับ ผมพูดตรงๆนะ สุดยอดจริงๆนะครับ อยากจะให้เงินมากกว่านี้นะ ผมพูดตรงๆนะ แต่ว่าเสียดายครับ ดันไม่ขึ้นจริงๆ ผมคิดว่าจะมีคนมองเหมือนผมก็ได้นะ อาจจะมีคนไม่ชอบ furry ป่ะ ไม่รู้ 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 ขอโทษแล้วกันนะ ผมไม่ชอบ furry จริงๆอ่ะ แบบละครดีไซน์มัน มัน ผมรู้สึกว่านั่นแหละ ผมไม่ค่อยโอเคอ่ะ รู้สึก อี นะครับ แล้วเนี่ยก็มีแบบ Objective นะครับ มีสู้กันเนาะ Attack สู้กัน Object หนึ่งหรือว่ามาเอาไอ้พลังงานแล้วก็ออกจาก map นะครับ อีก อีก อีกรูปแบบหนึ่งเนาะ มีโกดนะฮะ มีรีวิวเวอร์หลายๆท่านนะ ที่โอ้ทำมาดีมากนะครับเนี่ย สุดยอดจริงๆ สุดยอดมากเลยนะ เยอะมาก แล้วพี่ตูนนะครับ พี่ตูนพี่เก่งนะฮะ นี่พี่นันเจ้าของทำเองเลยนะฮะ สุดยอด อันนี้ก็แบบ paint แล้วเนาะ ถ้าจะอยู่ในงานเนี่ย paint แล้วก็จะอยู่ในตู้กรอบใสผมจำได้ ก็สวยมากเลยครับ อันนี้พี่ฟ้าใสน่าจะทำให้นะ ยังไม่ผิด ยอดจริงๆ อันนี้ผม ผมนับถือเลย โคตรดี ราคาก็ประมาณกล่องละ หนึ่งร้อยสิบเก้า ยู เอส หนึ่งร้อยสิบเก้า ยู เอส เนี่ยก็จะคูณ สามสิบแปดแล้วกัน ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย นะครับ สำหรับกล่องหลัก สี่พันห้าร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมคูณโหดไปปะ สี่พัน กว่าบาท ส่วนตัวอย่างที่บอกนะครับ ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะ ผมมองเนาะ สี่พัน กว่าบาทเนี่ย สำหรับผมมองในเกม range ประมาณนี้ที่มีตัวละครไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ตัวกล่องใหญ่เนี่ย ถ้าสมมุติว่าต้องพูดเรื่องราคานะ ผมว่าแอบแพงนิดนึง แอบแพงนะครับ สี่พัน กว่านะ ถ้าเทียบกับ Zombicide ที่ประมาณสัก สามพัน กว่า ผมจำไม่ผิดน่าจะ สามพัน กว่านะ แต่นี้น่าจะ สี่พัน กว่า แต่แพงนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเทียบเป็น miniature แต่ผมเชื่อในระบบเกมกับของที่ได้นะ คอนเทนต์ มันจะ range range เดียวกับตัว Nemesis เลยกันเนาะ ถ้าเทียบนะครับ แอบได้มินิน้อยนะครับ <laughs> น้อยไหมอ่ะ ไม่น้อยหรอกมั้ง ผมว่าโอเคนะ จากคุณภาพที่ผมเห็นของจริงแล้วอ่ะ ผมว่าราคานี้ก็โอเคสำหรับผมนะ โอเคครับ นะ ภาคหนึ่งภาคสองราคาก็พอๆกันนะครับ แล้วก็ all in ก็จะถูกลงมานะครับ ประมาณ สามร้อย ดอลเนาะ หนึ่งร้อยหกสิบ อ๋อ ใช่ใช่ มันเป็นเงินดอลนี่หว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอล ทำไม หนึ่งร้อยสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลบวกกันได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอล เรื่องจังไดวะ ฮึ หนึ่งร้อยสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยสิบเก้า มันก็ต้อง สองร้อยสามสิบแปด ดอลสิ นี่คืออะไร เกม playset เหรอ ได้อะไรเพิ่ม core box core box expansion box all in all เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า ไอ้พวกนี้มัน Kickstarter ฟรีอยู่แล้วไม่ใช่หรือ อ๋อ expansion box อันนี้มัน อ๋อ มันเสียเงินเหรอฮะ อันนี้เสียเงินเหรอ อ๋อ add on มันเสียเงินใช่ไหม โทษ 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 อ๋อ อันนี้ แปดสิบเก้า เออ ขอโทษ เออ โอเค เข้าใจแล้ว บวกกับ แปดสิบเก้า โอเค สามสองเจ็ด เหลือ สองสอง สองเก้าเก้า โอเค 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 เออ โอเคครับ ราคา อ๋อ อ๋อ กล่องนี้ขายเนาะ ผมลืม นะครับ มี playmat มีของขายแบบนี้ เออ ผม ผมชอบการจัดวาง layout น่าคลิกมากเลยอะ แบบ แบบ โปรเจกต์ใหญ่ๆทำเลยครับ แบบเนี้ย เออ วางแผนมาดีครับ ทำมาดีมากเลย วางแผนมาดีมาก ผม ผมชอบมากเลยนะ ทำมาแบบ worldwide อะ ทำมาแบบเกรด worldwide จริงๆอะ ผมแบบ โอ้โห สุดยอดเลยครับ รายละเอียดอะไรครบหมดนะครับ นี่ทีมงาน โอ้ย น่าภูมิใจทุกท่านเลยนะครับ ผมขอบคุณมากเลยนะ ที่แบบทำให้เกิดโปรเจกต์สุดยอดแบบนี้ให้กับชาวไทยเราทุกคนเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆ สุดยอดมากเลยนะครับ นับถือเลยเนาะ แล้วก็นี่ Victim นะครับ โปรเจกต์แรกของทางค่ายที่ก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ ก็โอ้โห ผมนับถือใจจริงๆ สุดยอดจริงๆครับ ก็ไม่รู้ทุกคนผมว่าชวนคุยเนาะแบบว่า Barbaric ครับ เป็นเป็นโปรเจกต์ที่อีกก้าวหนึ่งเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทยในวงการบอร์ดเกมแล้วกันเนาะที่แบบว่าทำทำมาแบบแบบนี้ทำมาโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ ผมขอชื่นชมเลยนะผมแบบก็คลิปนี้เนาะก็จะเป็น สามสี่ ชั่วโมงสุดท้ายที่ผมมาถ่ายนะครับ ผมก็พยายามจะให้อัพให้ให้จบในวันนี้แหละผมถ่ายวันอาทิตย์เนาะก็หวังว่าเกมนี้จะไปอยู่ในใจของใครหลายๆท่านนะครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีจริงๆนะครับอ๋อมีตัวต่อด้วยผมไม่เห็นตัวต่อในหน้าโปรเจกต์เมื่อกี้นะเออเป็นบอสอีกตัว อันนี้เออบอสอีกตัวเนี้ยผมผมว่าดี ก็จะได้มีบอสมาเพิ่มหน่อยนะครับ ก็คือใครซื้อ all in ไปก็ได้บอสสามตัวนี้เนาะผมเชื่อแหละว่าเกมนี้ถูกคิดค้นมาเป็นอย่างดีครับ มันต้องสนุกแหละเนาะไม่ไม่น่าจะไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ก็ราคาถ้าสมมติคนไทยเรามีพีกันก็หมื่นกว่าบาทเนาะหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทมั้งเนาะก็ถือว่าโอเคถือว่าถูกอย่างที่ผมพูดนะครับถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับสำหรับมันได้สามกล่องเลยเนาะสามกล่องก็หมื่นหนึ่งพันหารสามอ่ะเหมือนกับอืมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยอ่ะใช่ไหมผมผมจำราคาได้ประมาณนี้เนาะหารสามตกกล่องละ สามพันเก้าร้อย ตกกล่องละ สี่พัน นะแบบ all in เนาะได้ playmat ด้วยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ลดหลั่นกันไปนะครับผมถือว่าผมผมขอชื่นชมนะไอเรื่องที่บ่นๆก็บ่นไป <laughs> ตามภาษานะฮะก็ขอบคุณมากอีกครั้งนะครับที่ทาง Hexa House นะครับโดยเฉพาะพี่นันนะที่เป็นสร้างเกมดีๆแบบนี้ออกมาต้องให้เครดิตเลยแล้วก็ไม่รู้ชมแล้วกันนะฮะเกมนี้เป็นเกมที่ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงเนาะความ Kickstarter เราก็ไม่รู้หรอกต้องไปลองเล่นอยู่ที่งานนะครับมีมีเหมือนพี่แกก็ไปจัดบูธอยู่งานตลอดนะครับแต่ว่าเออผมเชื่อเกมนี้จะต้องประสบความสำเร็จและนี่ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ สองแสนห้าหมื่น กว่าเนาะ หนึ่งพัน กว่าท่านสุดยอดชูนิ้วให้เลยนะครับอยากให้ยอดไปล้านเลยนะฮะจริงๆนะแต่ว่าปรับเรื่องเฟอร์รี่ออกไปหน่อยนี้ผมว่าจะดีกว่านี้เยอะนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ออกมาก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ